จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงจุดขายได้เกิด สนับสนุนโดยเซนเน็กคอนโดมิเนียมเขาใหญ่ โทร ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่ สาม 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 ห้า
เอาโอ้ยคุณผู้ชมมาตอนไหนเนี่ย สวัสดีครับ ผมอยู่ที่บัวผัดแฟคทอรี่ซึ่งเป็นสถานที่ผลิตเศษวัสดุเหลือใช้ แล้วยกระดับเป็นงานศิลป์สร้างมูลค่าได้เยอะมากเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม และตอนนี้ผมอยู่กับคุณป้าวิไลไพจิตรกาญจนกุล เจ้าของบัวผัดแฟคทอรี่ครับ จุดขายของบัวผัดแฟคทอรี่คืออะไรครับ
เราอยู่กับเศษผ้ามาตั้งแต่น้อยๆ คือที่บ้านขายผ้า แล้วก็เอามาประดิษฐ์ แล้วก็ใช้ เศษผ้าให้เป็นประโยชน์ ในขณะนั้นน่ะเจียงใหม่นี่อย่างอ่ะคนต่อผ้าอย่างลายซ้ำๆแบบซ้ำๆสีซ้ำๆอย่างมันมีอย่างแปลกใหม่ขึ้นมาเลย อันนี้คงเป็นแรงบันดาลใจที่ว่าอยากจะทำสิ่งที่แตกต่างที่ดีกว่าที่มันมีอยู่ในท้องตลาด ก็มาได้แนวคิดว่างานศิลปะเนี่ยบ่มีไผไป กำหนดราคาเราก็อยากจะให้งานของเราเนี่ยเพิ่มมูลค่าไปถึงงานศิลปะ
จากเศษผ้ายกระดับสู่งานศิลป์แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทำธุรกิจต้องคิดจุดขายกับผมนายกบลูเอราวัณทัพพลีสวัสดีครับ
ช่วงคิดต่อก่อเกิด
เมื่อเราศึกษาครบรอบด้านแล้ว แล้วถึงตอนที่จะเริ่มทำธุรกิจ เราต้องเตรียมความพร้อมครับไมเคิล อี พอร์เตอร์ได้กล่าวไว้ว่าเราต้องเตรียมความพร้อมทั้งหมด สิบสอง ด้านด้วยกัน วันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่าท่านเตรียมความพร้อมได้กี่ข้อแล้ว ข้อแรกนะครับ ท่านได้มีการเตรียมความพร้อมในการกำหนดเป้าหมายของท่านครบถ้วนแล้วหรือยัง และเป้าหมายของท่านสมเหตุสมผลกับทรัพยากรที่ท่านมีอยู่หรือไม่ ไม่ใช่ท่านตั้งเป้าหมายไว้สูง แต่ไม่มีเงินไม่มีทรัพยากร หรือตั้งเป้าหมายไว้ต่ำเกินไปเกินกว่าทรัพยากรต่างๆที่ท่านมีอยู่ก็ไม่ได้นะครับ ข้อที่สอง ท่านมีประสบการณ์ในการบริหาร หรือผ่านการอบรมการบริหารงานมาแล้วหรือไม่ ถ้ายังไม่มีจะเรียนรู้จากการฝึกงานก็ได้ หรือว่าจะเรียนรู้จากการเข้าอบรมหรืออ่านหนังสือต่างๆก็ได้ ลองเรียนรู้ดูนะครับ ข้อที่สาม ท่านมีความเต็มใจที่จะทุ่มเทการทำงาน มีชั่วโมงการทำงานที่เพียงพอในการเริ่มทำธุรกิจแล้วหรือไม่ ถ้าท่านยังไม่มีเวลา ยังไม่มีความพร้อม ยังไม่ได้เตรียมจิตเตรียมใจนะครับ อยู่ในความลำบากแน่นอนนะครับ ตอนที่ท่านจะเริ่มทำธุรกิจได้ ข้อที่สี่ ต้องเตรียมสุขภาพกายและสุขภาพใจให้พร้อมนะครับ ร่างกายต้องแข็งแรง จิตใจต้องสมบูรณ์นะครับ ในการเริ่มทำธุรกิจ แต่สี่ข้อนี้ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาพูดกันต่อนะครับว่า ถ้าท่านเริ่มทำธุรกิจต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง อย่าลืมนะครับ จะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผม ดร.ตั้น กฤชนนท์ หอทองคำ สวัสดีครับ
คำถามร่วมสนุกท้ายรายการวันนี้ สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องเตรียมความพร้อมก่อนทำธุรกิจที่ดร.ตั้นพูดถึงวันนี้คืออะไร ร่วมตอบคำถามได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอร์นทูบิท สองคนแรกที่ตอบถูกรับเสื้อที่ระลึกทันที อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Born To Biz ด้วยนะครับ